สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ วันนี้นะคะเอ็มมิก้ายืนอยู่ที่ฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขารังสิตนะคะ วันนี้นะคะเอ็มมิก้าขออนุญาตนะคะ รีวิวในส่วนของตัวรถ Ford Ranger Wildtrak นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดหรือว่าที่เรียกกัน Next Gen นั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Ranger Wildtrak ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวขับเคลื่อน2ล้อนั่นเองนะคะเป็นรุ่นที่เป็น 10 สปีดนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวรถรุ่นนี้นะคะ ก็จะให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 210 แรงม้านะคะ และก็แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak ตัวใหม่เนี่ยนะคะ เป็นรถที่แต่งแล้วสวยแล้วก็ดุมากๆเลยจริงๆนะคะ ทั้งคันใหญ่แล้วก็มีความโดดเด่นมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัว Ford Ranger นั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะเอมิก้าจับแต่งในส่วนของตัวอุปกรณ์ชิ้นไหนกันบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ ด้านหน้าที่เห็นเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้ามีการใส่เป็นกระจังหน้า FORD สีดำแดงนั่นเองนะคะ มีสีดำตัดแดง วันนี้เราเน้นโทนที่เป็นดำแดงนะคะ ก็มีตัดให้นะคะ กระจังหน้าจะมาพร้อมกับไฟ LED 3 ดวงด้านหน้านะคะนี่เลยนะคะ เปิดประตูมาก็จะติดเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวไฟ LED บนกระจังหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ครอบไฟหน้านะคะ ซึ่งเจ้าตัวรถ Ford Ranger คันนี้เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาพร้อมกับในส่วนของ ไฟที่เป็นไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะคะ ก็จะติดเลยนะคะ แล้วก็บนฝากระโปรงมีการติดตั้งเพิ่มในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะ สกู๊ปวันนี้นะคะที่เราจับติดให้ลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของตัวสีดำ เงาตัดกับดำด้าน และก็ตัดกับแดงด้วยนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวโลโก้ที่เป็นมาสแตงนะคะ ซึ่งบนสกู๊ปตัวนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นม้าหรือจะใส่เป็นในส่วนของตัวแรดนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวด้านข้างนะคะ วันนี้เรามีการติดตั้งตัวซุ้มล้อเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ซุ้มล้อที่เราติดตั้งให้ก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นซุ้มล้อที่มีหมุดแต่เป็นหมุดหล่อนะคะ ไม่มีการเจาะรถแต่อย่างใดนะคะ และก็วันนี้นะคะที่จัดเพิ่มเติมมาในส่วนของตัวล้อและก็ยางนะคะล้อวันนี้ที่เราใส่ให้เราใช้เป็นงาน Oasis นะคะเป็นสีดำแดงนะคะ เป็นลายยอดฮิตเลยเนาะนะคะและก็ในส่วนของตัวยางนะคะซีรีส์ที่เราใส่ให้เป็นประจำอยู่แล้ว สำหรับตัวล้อแม็กนะคะแล้วก็ยางวันนี้ที่เราใส่ให้อยู่แล้วอย่างตัวยางนี่ก็จะเป็นขนาดซีรีส์ 265/60 R18 นั่นเองนะคะสำหรับตัวยางที่เป็นยาง Monster นะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับในส่วนของตัวด้านข้างก็มีการติดตั้งเพิ่มในส่วนของตัวเบ้ามือจับคิ้วกันศาสตร์นะคะเบ้ามือจับเนี่ยขาดไม่ได้นะคะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเพราะว่าป้องกันรอยขีดข่วนเวลาที่เราเปิดประตูรถนะคะก็สามารถป้องกันได้นะคะและก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะซึ่งสติกเกอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีให้เลือกหลายลายมากๆเลยนะคะขึ้นอยู่กับความชื่นชอบลูกค้านะคะลูกค้าสามารถ request ได้ว่าอยากได้ลายแบบไหนเราก็ติดให้นะคะ ตรงนี้เราก็จะมีให้เลือกนะคะสำหรับในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ ซึ่งตัว Ranger Wildtrak นะคะก็จะมาพร้อมกับในส่วนของตัว Sport Bar นะคะแล้วก็นี่เลยนะคะที่ ต้องบอกเลยว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีที่เหยียบขึ้นรถนะคะเพราะว่ารถสูงๆเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราต้องปีนล้อหรือว่าต้องเหยียบกันชนท้ายขึ้นไปนะคะแต่ว่า Ford Ranger Wildtrak เนี่ยออกมาให้ใช้งานได้จริงนะคะก็จะมีที่เหยียบด้านข้างนะคะเหยียบขึ้นง่ายนะคะอย่างผู้หญิงเนี่ยก็สามารถนะคะใช้งานได้ง่ายๆเลยนี่ค่ะสาธิตให้ดู ในส่วนของตัวไฟท้ายของเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็วันนี้มีการติดตั้งเพิ่มตัวครอบไฟท้ายที่เป็นสีดำด้านด้วยนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของตัวครอบฝาท้าย นะคะ ตัวครอบฝาท้ายเนี่ยมันจะมีที่เป็น ตัวอักษร FORD นะคะวันนี้เราใส่เป็น FORD ที่เป็นสีดำแดงนะคะตัดกันนะคะก็จะให้มันแมทกันกับในส่วนของตัวกระจังหน้าตัวล้อตัวสกู๊ปด้วยนะคะวันนี้อย่างที่บอกว่าเราแต่งออกมาในโทนที่เป็นดำแดงนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรงแบบ Easy Lift หลอกนะคะหลอกจริงๆมันเบามากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวฝาท้าย Easy Lift ของ Ford นะคะ นะคะใช้งานง่ายนะคะ จริงๆเบานะคะนี่คือเอมิก้าแค่หลอกลูกค้าเฉยๆเห็นไหมคะในส่วนของตัวการใช้งานนะคะผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะเปิดปิดได้แบบสบายๆนะคะสำหรับในส่วนของตัวพื้นปูกระบะท้ายนะคะของเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak นะคะก็จะมี ตัวช่องต่อไฟขนาด 12 โวลต์และก็ 230 โวลต์ด้วยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวภายในนิดหนึ่งนะคะสำหรับในส่วนของตัวอุปกรณ์ภายในเนี่ยนะคะเบาะก็คือจะเป็น เบาะไฟฟ้านะคะสามารถปรับได้8ทิศทางนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยก็คือทั้ง ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะตรงนี้เบาะก็จะเป็นเบาะหนังอย่างที่เห็นนะคะแล้วก็จะมาเฉพาะแบบ Wildtrak นะคะซึ่งเอกลักษณ์ของ Wildtrak เนี่ยเขาจะเดินด้ายเป็นสีส้มนะคะเปิดเข้ามาก็คือจะเป็นสีส้มเลยไม่ว่าจะเป็นบนเบาะหรือว่าที่พักแขนนะคะพวงมาลัยนะคะ หรือในส่วนของตัวที่เป็นหุ้มเกียร์ต่างๆนะคะเขาจะเดินด้ายเป็นสีส้มหมดเลยนะคะพวงมาลัยเขาก็จะเดินด้ายเป็นสีส้มนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัว ช่องต่อนะคะ USB ทั้งหมด 4 จุดนะคะลำโพงก็จะมีทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะคะสำหรับในส่วนของตัวไฟในช่องต่อไฟเนี่ยก็จะมี 12 โวลต์อีก 1 ช่องนะคะแล้วก็มีช่องต่อไฟ 230 โวลต์อีก 1 ช่องนะคะเมื่อกี้ก็คืออยู่ที่ พื้นปูกระบะท้ายใช่ไหมคะอันนี้ในห้องโดยสารก็มีเช่นกันนะคะ ในภายในเนี่ยนะคะก็จะมาพร้อมกับหน้าจอนะคะที่เป็นแบบเขาเรียกว่า Multi Touch นั่นเองนะคะขนาด 12 นิ้วนะคะซึ่งในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยก็ เป็นเมนูภาษาไทยนะคะใช้งานง่ายนะคะซึ่งตัวนี้ก็รองรับนะคะ Wireless Apple CarPlay นะคะแล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ Bluetooth นะคะระบบสั่งเสียงเนี่ยของเขาจะเป็นในส่วนของตัว Sync 4 นะคะแล้วก็มีระบบเพิ่มเติมที่เป็นในส่วนของตัว Ford Pass Connect ด้วยนะคะ Ford Pass Connect ก็คือเหมือนเรา ยกรถอะค่ะไปอยู่ในมือถือเนาะจริงๆในการใช้งานเนี่ยคือทุกคันเนี่ยเวลาลูกค้าออกรถของ Ford เนี่ยจะต้องมี Ford Connect โทษทีค่ะ Ford Pass Connect ตรงนี้ด้วยนะคะ Ford Pass Connect ก็สามารถสตาร์ท ไม่เชิงสตาร์ทรถเหมือนกับเราให้เปิดแอร์เวลาที่เราวอร์มรถอะค่ะสมมุติเรานั่งคุยงานอยู่เนี่ยก็สามารถสั่งให้รถเปิดแอร์รอได้เลยภายใน 15 นาทีตอนที่เราจะขึ้นไปสตาร์ทรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว อุปกรณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Wireless Charger ตรงนี้ก็จะมีติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ที่เอมิก้าชี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์นะคะเกียร์ก็สามารถเล่นเป็นในส่วนของตัวเกียร์ manual ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจนะคะตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะแบบอัจฉริยะพร้อมกับปุ่ม Start รถแบบอัตโนมัตินะคะระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาอิสระนะคะระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะตอนหลังนี้ก็สามารถปรับได้นะคะกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องเสียบ USB นะคะไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าสว่างมากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวอุปกรณ์นะคะเพิ่มเติมและก็อุปกรณ์ในส่วนของตัวความปลอดภัยนะคะของเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับถุงลมขนาด ถุงลม 7 จุด นะคะแล้วก็ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะสัญญาณเตือนระยะจอดด้านหลัง กล้องมองหลังขณะถอยจอด ระบบป้องกันล้อล็อก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน SLA และระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำรอมนั่นเองนะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติหรือ Cruise Control และก็สัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบระยะห่างอัตโนมัติ พร้อมระบบ Stop and Go และระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะคะ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบตรวจจับรถในจุดบอด และระบบตรวจจับขณะออกจากช่องจอดกล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะ อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ อยู่ใน Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อ Bi-Turbo รุ่นนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งและก็ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่ความปลอดภัยต่างๆนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ยต้องบอกว่าครบแล้วก็คุ้มจริงๆนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ และก็นี่เลยนะคะที่เอมิก้าเปิดเมื่อกี้นะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ ข้างตัวรถนี่นะคะ ตัวนี้มีให้แล้วนะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ เวลาที่เราไปแคมปิ้งต่างๆเนาะนะคะ คลิปนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเพราะว่าสุดจริงๆสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในเรื่องของตัวรถนะคะ สามารถติดต่อเอมิก้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063-625-9364 หรือ 094-888-6856 นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัว Ford Ranger รุ่นใหม่ก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นดีๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอมิก้าด้วยวันนี้ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ